สนับสนุนโดย บอนกาแฟ
สวัสดีค่ะ พบกับ Now Society รายการที่จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงคนดังไฮโซ ว่าพวกเขานั้นไปทำอะไรและมีกิจกรรมอะไรดีๆมาฝากเรากันบ้างค่ะ อย่างเช่นในวันนี้นะคะเฟรมจะพาท่านผู้ชมนั้นไปรู้จักกับสุนัขที่มีราคาแพงที่สุดในประเทศไทยค่ะ ราคาของสุนัขตัวนี้นะคะ สูงถึง 36 ล้าน7แสนบาทเลยทีเดียว หน้าตาของเขานั้นจะเป็นอย่างไรและจะเป็นสุนัขพันธุ์อะไรติดตามเฟรมไปชมกันเลยค่ะ
ท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะเฟรมก็อยู่กับผู้จัดงานแล้วค่ะ ผู้ที่จัดงานนะคะ Smart Heart Present Thailand International Dog Show 2014 ค่ะ กับคุณตรีรดากับคุณตรีรยาสวัสดีค่ะพี่เป็ดนะคะแล้วก็กับเจ้าของน้องหมาที่น่ารักอีกถึง
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็ดก็ได้ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
2 ตัวเลยกับน้องยอกเชียร์แล้วก็น้องทิเบตันนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูต้องขอถามก่อนว่า น้องตัวนี้ทราบมาว่า ได้รับรางวัลการประกวดมาเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีรางวัลอะไรที่คุณพี่ภูมิใจสำหรับการที่ได้รางวัลมากที่สุดคะ
ค่ะสำหรับน้องฮอนซ่าเลยนะคะ คือชนะการประกวดเนี่ยมา3ทวีปเลยนะคะ
สามทวีปเลย
อย่างของอเมริกาเนี่ยเขาก็ได้เป็นแชมเปี้ยนของอเมริกันนะคะได้
ค่ะ
Best in Show มานะคะของเอเชียเราเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็น แชมเปี้ยนของเมืองไทย
ค่ะ
ของมาเลเซียของฟิลิปปินส์และขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็เป็นตัวแทนเอเชียแปซิฟิกเป็นตัวแทนของเอเชียเลยเนี่ยนะคะไปประกวดในงาน
เป็นตัวแทนของเอเชีย
World Challenge นะคะ World Challenge นี้ก็จะนำเขาจะให้สุนัขแต่ละประเทศเนี่ย
ค่ะ
ประเทศละ1ตัวเท่านั้นเป็นการเชิญไป นะคะแต่สำหรับน้องฮอนซ่าเนี่ยเข้าไปในฐานะเป็นตัวแทนของเอเชีย
เป็นตัวแทนของเอเชียเลย
ค่ะ ซึ่งอันนั้นเป็นความภูมิใจอย่างยิ่งของดิฉันนะคะ
แล้วสำหรับของคุณน้องทิเบตันนะคะ
ค่ะ
ทราบมาว่ามีราคาสูงถึง36 ล้าน7แสนบาท
ใช่ค่ะ เราซื้อตอนนั้นซื้อราคาใน7 ล้านหยวนค่ะ
7 ล้านหยวนคือนำเข้ามาจากประเทศจีนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วน้องน้องตัวนี้มีความพิเศษยังไงคะที่แบบทำไมถึงราคาแพงขนาดนี้
คือ เขาเป็นลูกสายเป็นเชื้อสายลูกแชมป์ของปีประเทศจีนค่ะปี2012พ่อเขาเป็นแชมป์ของประเทศใช่ไหม
แล้วทำไมหมาพันธุ์นี้ค่ะสุนัขพันธุ์นี้ถึงราคาแพงราคาสูงขนาดนี้คะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยที่ราคาสูงเพราะว่าหนึ่งเขาเป็นสายพันธุ์ที่ประจำประเทศจีนอยู่แล้วอีกส่วนหนึ่งแล้วก็ เป็นสุนัขที่หายากเพราะว่าเขาสามารถฮีทได้หนึ่งครั้งต่อปีเท่านั้นเองและปกติแต่ก่อนเนี่ยคือ
ต่อปี
แม่ของเขาเนี่ยสมมติคลอดลูกมา10ตัวแม่ของเขาจะเก็บลูกที่แข็งแรงที่สุดไว้แค่ตัวเดียวเท่านั้น
ตัวเดียวได้แค่ตัวเดียวใช่ไหมคะในการเลี้ยง
ตัวเดียวเท่านั้นก็เลยจะหายากเป็นสุนัขที่หายากด้วยค่ะ
อันนี้เป็นตัวแรกที่นำเข้ามาในประเทศไทยหรือเปล่าคะ
ถ้าเป็นสายพันธุ์นี้ใช่ไหมคะตัวแรกค่ะ
ค่ะ ตัวแรกเลย
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่ดี
ใช่ค่ะคือเขาสมบูรณ์ทุกอย่างค่ะทั้งโครงสร้างขนทุกอย่างเชื้อสายเขาโอเค
เห็นตัวใหญ่ขนาดนี้มีการเลี้ยงดูที่แตกต่างจากสุนัขพันธุ์อื่นไหมคะ
ไม่นะคะไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายกับแค่จะห่วงก็แค่พวกโครงสร้างกระดูกนิดหน่อยก็คือต้องพยายามกะปริมาณการทานอาหารของเขาให้เข้ากับโครงสร้างของเขาโตไปพร้อมๆกับกระดูกอะค่ะ
ดูจากสังเกตดูจากขนนะคะรู้สึกว่ามันจะหนามากแล้วน้องเขาจะร้อนไหมคะเพราะว่าอากาศของประเทศไทยค่อนข้างที่จะร้อนมาก
ก็ไม่นะคะเขาคือสุนัขพันธุ์ทิเบตเนี่ยเขาจะอึดกับสภาพอากาศได้หลายภูมิอากาศเลยเขาจะไม่ค่อยมีปัญหาทางสภาพอากาศมากแต่ก็ถามว่านอนห้องแอร์ไหมก็นอนห้องแอร์แต่ต่อให้นอนห้องแอร์ก็นอนแค่
อืม ค่ะ
26-27 องศาเท่านั้นเอง
อันนี้ถ้านำเข้ามาขายในประเทศไทยอะค่ะมีผู้คนสนใจไหมคะมีกลุ่ม target เฉพาะไหมคะ
ตอนนี้คือมีคนสนใจมากกว่าปีก่อนๆมากเลยค่ะสำหรับสายพันธุ์นี้เริ่มกำลังเริ่มนิยมขึ้นลูกค้าก็เดี๋ยวนี้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับในงานที่จะเอาไปโชว์เนี้ยค่ะในภายในงานมีอะไรเป็นไฮไลท์ไหมคะคุณเป็ด
ค่ะ ค่ะมันมีไฮไลท์หลายงานหลายอย่างอะนะคะเริ่มตั้งแต่การประกวดสุนัขสวยงามก็คือเป็นพื้นฐานของการประกวด
ค่ะ ค่ะ
ที่ชิงแชมป์สมเด็จ พระบรมราชินีนาถ
ค่ะ
ก็คือหมาที่ได้ Best in Show หรือว่าได้ลำดับที่หนึ่งก็จะมีแบบว่าสมาคมก็จะคัดตัวนะคะ
ค่ะ
ไปประกวดที่ต่างประเทศค่ะอย่างเมื่อกี้ที่คุณพี่เขาเรียนไปอะค่ะก็คือทุกตัวจะต้องมีสายพันธุ์ที่ตรงตามถูกต้องตามใช่แล้วก็ประกวดกันในงานนี้แล้วก็จะมีในเรื่องของกิจกรรมที่
อืม ค่ะ ลักษณะ
เราเรียกว่า Dog Agility
ค่ะ
ก็คือเหมือนกับให้คนกับสุนัขนะคะ ไปเที่ยวชมงานแล้วก็ได้มีการสร้างสัมพันธ์ในการเล่นเกมต่างๆซึ่งปีนี้เราก็ได้นำเกมใหม่ก็คือ Doggy Run
ค่ะ
คล้ายๆเกมที่เราเล่นกันใช่อะไรประมาณนั้น
คุกกี้รัน <laughs> ค่ะ
ก็มีทั้งความสนุกสนานแล้วก็สร้างสายสัมพันธ์ให้คนและเจ้าของเนี่ย ได้รักกันแล้วก็ผูกพันมากขึ้น
ก็สามารถไปที่งานกันได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเฟรมต้องขอขอบคุณคุณพี่ทั้ง3คนมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ สวัสดีค่ะ
ไปเจอกันที่งานนะ
ค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมคะสุนัขราคา 36 ล้าน7แสนบาทนี้หน้าตาค่อนข้างที่จะน่ารักน่าชังขนาดนี้ค่ะ ก็ไปเจอกันได้นะคะที่งานวันที่ 26 ถึง 29 มิถุนายนนี้ค่ะ และตอนนี้นะคะพักเรื่องบันเทิงในประเทศไทยได้เวลาบินลัดฟ้าไปอัปเดตบันเทิงทางต่างแดนกันแล้วค่ะ
ดูหนังครั้งยิ่งใหญ่กับกิจกรรม 72 ปีไทยประกันชีวิต ดูหนังทั่วไทย 14,000 ที่นั่ง ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชยุทธหัตถี ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่ไทยประกันชีวิต จัดรอบพิเศษให้ลูกค้าทั่วประเทศ ณ โรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนิเพล็กซ์เมื่อวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมา งานนี้นอกจากลูกค้าจะได้ชมภาพยนตร์ฟรีแล้ว ยังมีกิจกรรมจากคลับไทยประกันชีวิตให้ได้ร่วมสนุก ทั้งสมัครสมาชิกบัตรไทยไลฟ์การ์ดแลกแต้มรับเครื่องดื่มและป๊อปคอร์นฟรี พร้อมเล่นเกมชิงของรางวัลมากมาย และนี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของไทยประกันชีวิต ที่ได้มอบความสุขให้แก่ครอบครัวไทยประกันชีวิตทุกที่ทั่วประเทศ
ใจดีมาก คือให้จำนวนเยอะเลยตั้ง 10,000 กว่าที่นั่ง
ได้มาด้วยกันทั้งครอบครัวเลย
ดีใจนะที่ไทยประกันเนี่ยเลือกให้สำหรับลูกค้าได้มาดูตรงนี้
ดูหนังกับไทยประกันชีวิตเจ๋งสุดๆอลังการมากค่ะ
ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต
ขอต้อนรับสู่บ้านพี่เกรซนะครับเด็กๆ
พี่เกรซครับ
ทะเลสาบตรงนี้เล่นเรือใบได้ด้วยนะ อยากเล่นไหม
อยากเล่นจังเลย
เป็นเด็กนะเล่นอย่างนี้ไปก่อน ก่อนแน่นๆนะเดี๋ยวพี่เกรซจะพาซิ่งแล้วนะ
อย่าพาผมตกน้ำนะครับ
ครับสระว่ายน้ำนี่ใหญ่สุดๆเลยนะ
เด็กว่ายได้ไหมครับ
เด็กว่ายได้ครับ แต่ว่าสระเด็กอยู่ตรงนู้นนะครับถึงบ้านพี่แล้วเป็นไงนะ
ได้พื้นที่ส่วนกลางมากมาย แล้วยังขยาย Living Space ให้กว้างขึ้น ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์รุ่นใหม่ พร้อมฟังก์ชันแห่งความสุขครบครัน กับบ้านคอลเลกชันล่าสุด เลือกได้ในหลากหลายทำเล พิเศษกับดอกเบี้ย 0%นาน 1 ปี วันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้ที่ Perfect Place และ Perfect Park ทั้ง 11 โครงการ
จาก Property Perfect ครับ
สนับสนุนโดย บอนกาแฟ
Now Society วันนี้นะคะ เป็นเรื่องของคุณพ่อสุดฮอตแห่งวงการฮอลลีวูดค่ะ วันอาทิตย์ที่ 3 ของเดือนมิถุนายน ถือว่าเป็นวันพ่อของสหรัฐ วันนี้เราก็เลยจะมารวบรวมรายชื่อนักร้องนักแสดง ที่ได้รับการจัดอันดับให้เป็นคุณพ่อสุดฮอตแห่งวงการบันเทิงต่างประเทศกัน โดยเกณฑ์ที่นำมาใช้ประกอบการพิจารณาก็คือ การให้ความรักความเอาใจใส่ลูกๆเป็นอย่างดี แม้ว่าอาชีพการงานกำลังฮอตสุดๆ และแน่นอนว่าคุณพ่อเหล่านี้จะต้องมีรูปร่างหน้าตาที่ทำให้สาวน้อยสาวใหญ่หลงไหลได้ปลื้มกันด้วยละค่ะ คุณพ่อสุดฮอตคนแรกก็คือเบน เอฟเฟกที่มีลูกสาว2คน ลูกชาย1คนกับเจนนิเฟอร์ การ์เนอร์ โดยครอบครัวนี้ขึ้นชื่อเรื่องการดูแลเอาใจใส่ลูกๆดีมาก ภาพที่คนเห็นกันจนคุ้นตา ก็คือภาพที่เบนและเจนนิเฟอร์ ซึ่งก็ต่างเป็นนักแสดงที่มีงานชุกด้วยกันทั้งคู่ กลับมีเวลาไปรับไปส่งลูกน้อยที่โรงเรียน รวมถึงพาไปเข้าชั้นเรียนพิเศษต่างๆ ทั้งเต้นบัลเล่ต์เรียนศิลปะ เล่นบาส เตะบอล พาไปยืมหนังสือที่ห้องสมุด ไปซื้อของที่ตลาด แถมยังชอบพาลูกๆของตัวเองไปเล่นกับเด็กคนอื่นๆ ตามสนามเด็กเล่น หรือสนามกีฬาแถวบ้านอยู่เป็นประจำด้วยละค่ะ เพราะความน่ารักแบบนี้นี่เองที่ส่งผลให้ครอบครัวเอฟเฟล็กได้รับการโหวตให้เป็นครอบครัวคนดังที่อยากจะได้เป็นเพื่อนบ้านมากที่สุด แล้วก็ทำให้เบนติดอันดับคุณพ่อสุดฮอตในการจัดอันดับครั้งนี้ด้วย คุณพ่อสุดฮอตคนต่อไปก็คือฮิวจ์แจ็คแมนที่ภาพลักษณ์เวลาอยู่กับครอบครัวนั้นช่างแตกต่างกันอย่างลิบลับ กับบทซูเปอร์ฮีโร่อย่างวูล์ฟเวอรีนที่เราเห็นกันบนจอภาพยนตร์ โดยฮิวมีลูกชายและลูกสาวที่กำลังอยู่ในวัยรุ่นอย่างละคน ถึงแม้ว่าจะมีงานชุก มีภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์มาให้เล่นอย่างไม่ขาดสาย ฮิวก็ยังสามารถเจียดเวลาให้กับครอบครัวได้เสมอ โดยภาพของครอบครัวแจ็คแมนที่เราได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ก็คือ ภาพพ่อแม่ลูกทั้ง 4 คน และสุนัขอีกหนึ่งตัว ออกไปช้อปปิ้ง เดินเล่น หรือขี่สกูตเตอร์อยู่แถวๆบ้านเป็นประจำ โดยฮิวนั้นชอบให้ลูกสาวขี่คอ จนถูกปาปารัสซี่ถ่ายรูปออกมาให้สื่อเห็นกันอยู่บ่อยๆสำหรับเทศกาลวันพ่อในปีนี้ฮิวได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเอาไว้ เมื่อไม่นานมานี้ว่า เขาคงไม่หวังว่าจะได้การ์ดอวยพร เขียนคำว่าสุขสันต์วันพ่อจากลูกๆทั้งสอง เพราะเขาสอนให้ออสการ์ลูกชายกับเอวาลูกสาว เอาไว้ว่าทุกวันคือวันพ่อ ส่วนเรื่องที่เขารับบทเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ในหนังนั้น ที่คนภายนอกมองว่าแสนจะเท่ฮิวกลับบอกลูกๆว่า เขาไม่เคยคิดเลยว่าบทวูล์ฟเวอรีนที่เขาแสดงนั้นเท่เลย แถมยังรู้สึกอายหน่อยๆอีกด้วยค่ะ คุณพ่อสุดฮอตคนต่อไปก็คือแบรด พิตต์ที่มีทั้งลูกจริงและลูกเลี้ยงกับแองเจลิน่าโจลี่มากถึง 6 คน แต่ถึงจะมีลูกเยอะเป็นพรวน แต่ซูเปอร์สตาร์รายนี้ก็สามารถให้ความรักความอบอุ่นกับเด็กๆ ได้อย่างทั่วถึง โดยภาพครอบครัวนี้ที่เราเห็นกันผ่านสื่อ คือภาพเด็กๆ ที่รักใคร่สนิทสนมกันเป็นอย่างมาก เวลาไปไหนมาไหน เด็กที่โตกว่าก็จะคอยดูแลน้องๆเป็นอย่างดี แถมแบรดกับโจลี่ยังชอบพาลูกๆไปด้วยเสมอ ยามที่ต้องไปถ่ายหนังในต่างแดนเป็นเวลานาน เพราะไม่อยากจะห่างจากลูกๆ แถมยังชอบพาเด็กๆ ออกไปดูหนัง เที่ยวสวนสนุกและซื้อของกันอยู่บ่อยๆ ล่าสุดในงานเปิดฉายภาพยนตร์เรื่อง Maleficent กำเนิดนางฟ้าปีศาจที่ฮอลลีวูดเมื่อเร็วๆนี้ แบรดก็พาลูกชายและลูกสาวมาให้กำลังใจโจลี่กับวิเวียน ลูกสาวฝาแฝดคนสุดท้อง ที่เล่นหนังเรื่องนี้กับผู้เป็นแม่กันครบครอบครัว คนต่อไปก็คือเดวิดเบคแฮม ซึ่งตอนที่มีลูกชาย 3 คนกับวิกตอเรียเบคแฮม เราก็จะได้เห็นภาพอดีตนักฟุตบอลชื่อดัง พาลูกๆไปเตะบอล หรือว่าไปนั่งชมการแข่งขันกีฬาอยู่ริมสนามบ่อยๆ และพอมีลูกสาวคนสุดท้องเพิ่มขึ้นมาอีกคน ภาพที่เราเห็นก็เปลี่ยนไป เป็นภาพคุณพ่อสุดหล่อ อุ้มหนูน้อยฮาร์เปอร์ไปเที่ยว หรือออกงานกันเป็นประจำ รวมถึงภาพที่พี่ชายทั้ง 3 คนช่วยกันเลี้ยงน้องด้วยความเต็มใจ คุณพ่อสุดฮอตคนสุดท้าย ถึงแม้ว่าจะเพิ่งเลิกลากับภรรยานางแบบแสนสวยไปเมื่อไม่นานมานี้ แต่ออร์แลนโดบลูมก็ยังคงเป็นคุณพ่อที่ได้ชื่อว่ารัก และก็ดูแลเอาใจใส่หนูน้อยฟลินต์ลูกชายตัวน้อยเป็นอย่างดี โดยทั้งออร์แลนโดและมิรันดาเคอร์ต่างก็มีข้อตกลงร่วมกัน ว่าจะทำทุกอย่างให้ลูกชาย ไม่กลายไปเป็นเด็กที่มีปัญหา เพราะว่าพ่อแม่แยกทางกัน เราจึงยังเห็นภาพครอบครัวสุขสันต์จากทั้ง 3 คนอยู่เสมอ อย่างล่าสุด มิรันดาพาลูกชายไปถ่ายแบบนิตยสารโวกด้วย เธอก็ยังต้องปรึกษากับออร์แลนโดล่วงหน้า เวลาที่มิรันดาเดินทางกลับจากทำงานต่างประเทศ เราก็จะได้เห็นภาพของหนูน้อยฟลินต์เดินทางไปรับคุณแม่ที่สนามบินอยู่เป็นประจำ ขณะที่ตัวออร์แลนโดก็ยังคงมีภาพพาลูกชายไปพบกับแม่ออกมาให้เห็นอยู่บ่อยๆ
และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของ Now Society ในวันนี้ และสำหรับวันพรุ่งนี้เฟรมจะพาไปอัปเดตข่าวสารในวงการของดาราเซเลบริตี้ไฮโซกันที่ไหน อย่าลืมติดตามวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ